อุ๊ย อันคือบ่เป่านำหมู่ แล้วก็เอาไปมัดหั่นน่ะเนี่ย
บ่ ผมมัดนำผมกันครับ
มัดอันล่างนะ โอ้ย เอาอีก
ครูครับ แย่งผมหน่อยแม่
ผมเป็นไส้ติ่งด้วยครับ
ผมเป็นไส้ติ่งเนี่ยครับ
ให้ได้สามลูกเด้อ ผูกอยู่นี่ เอ้ย
เอากับผมได้ลูกหนึ่ง
ผมได้ลูกหนึ่งเนี่ยครับ
เอามา มานี่ เอาลัง มัดลัง
ผมก็ได้ลูกโป่งนี่เลยครับ
ได้แล้ว
ได้ตอนไหนครับ
อันเดลูกใหญ่ๆ นะ ยังมาโอนเนี่ยบอ
ไม่ครับ
อุ้ย ให้อีกล่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า ลูกนั่นอยู่ไส
ผมมาเลยครับ
บอแม่น ลูกสีเขียว ลูกสีเขียว
ผมมาลูกนี้ครับ
ลูกสีเขียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย สูไป อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ลูกสีเขียวไปเอามา
เนี่ยมันแตกครับ
เวอร์
อ๋อ มันเป็น
ผมมันเป่าแตกไหมครับ
ลูกสีเขียว
เป่าแตกครับ
โอ้ย เปียกหมดเลย
บ่หิวข้าวบ่
หิวข้าวครับ
เอามา ลูกสีเขียวน่ะ
ผมเป่าแตกครับ
เนี่ย